โครงเรื่องของเรานะคะ จะเป็นการที่เบียร์นะคะ หรือเด็กผู้ชายคนหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ เล่าถึงความสำคัญของน้ำให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ โดยแก่นหรือข้อคิดนะคะ เราต้องการที่จะสื่อว่าน้ำมีความสำคัญต่อมนุษย์ และระบบนิเวศของสัตว์ในใต้ทะเลหรือในแหล่งน้ำขนาดไหนนะคะ เนื้อเรื่องย่อของเราจะเป็นการที่เพื่อนๆของเบียร์นะคะ ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง และจะทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำค่ะ เบียร์นะคะจึงได้เข้ามาห้ามและอธิบายความสำคัญของน้ำให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ ฉากเรานะคะจะมีจำนวน 16 ฉากค่ะ แต่ละฉากนั้นจะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของน้ำค่ะ ตัวละครนะคะจะมีพีที่ใช้น้ำแปรงฟันอย่างสิ้นเปลืองนะคะ และมีแตงโมที่ใช้น้ำซักผ้าอย่างสิ้นเปลืองค่ะ จะมียีนนะคะ เด็กผู้หญิงคนนึงค่ะ ที่ใช้น้ำรดน้ำต้นไม้โดยสายยางอย่างสิ้นเปลืองนะคะ รวมถึงจะทิ้งขยะลงแม่น้ำด้วยค่ะ และจะมีเบียร์นะคะ เด็กผู้ชายที่เข้ามาเล่าความสำคัญของน้ำให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะลำดับเหตุการณ์คร่าวๆของเรานะคะ ห้องน้ำที่บ้านเวลาเช้านะคะ พีค่ะ ได้เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะล้างหน้าแปรงฟันค่ะ และยีนนะคะ ได้รดน้ำต้นไม้ด้วยสายยาง และเล่นโทรศัพท์ขณะรดน้ำต้นไม้ค่ะทำให้น้ำไหลมากเกินไปนะคะ โดยเบียร์นะคะ ที่บังเอิญผ่านมาเห็นได้มองไปที่ยีนที่รดน้ำต้นไม้อยู่นั้น ก็ได้แต่สงสัยค่ะว่าทำไมยีนถึงรดน้ำต้นไม้โดยสิ้นเปลืองขนาดนี้ เบียร์เดินผ่านมาก็เจอแตงโมซักผ้าแบบเปิดน้ำทิ้งไว้ แตงโมก็เปิดน้ำทิ้งไว้โดยสิ้นเปลืองอีก เบียร์นะคะ ได้แต่มองไปที่แตงโมที่ซักผ้า และใช้น้ำโดยสิ้นเปลือง เขาก็ได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ว่าทำไมทุกคนถึงใช้น้ำโดยสิ้นเปลืองกันมากขนาดนี้ เบียร์เดินผ่านมาบริเวณแหล่งน้ำใกล้หอสมุดมหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะ เบียร์ได้มองไปที่ยีนที่กำลังจะทิ้งขยะลงแม่น้ำ เบียร์จับแขนยีนไว้แล้วบอกว่าหยุดอย่าทิ้งลงไปนะ ยีนกับเบียร์ก็ได้คุยกันนะคะ ยีนบอกว่าแล้วทำไมล่ะ คนอื่นทิ้งกันไม่เห็นเป็นอะไรเลย เบียร์เลยบอกกลับไปว่าเนี่ยรู้ไหมว่าของพวกนี้มันส่งผลอะไรกับแหล่งน้ำบ้าง ยีนบอกไม่รู้ดิ และนี่จะเป็นภาพ insert ของปริมาณขยะในน้ำนะคะ และนี่จะเป็นภาพ insert วิดีโอของหลอดที่เข้าจมูกเต่าค่ะ อันนี้จะเป็น insert ของปลานะคะที่ติดอยู่ในถุงพลาสติก และเบียร์จะได้กล่าวเสริมว่าปลาที่ว่ายน้ำเข้าไปติดในถุงพลาสติกที่เราทิ้งกันลงไปในแหล่งน้ำนะคะ จะเป็นการบรรยายถึงความสำคัญของแหล่งน้ำด้วยค่ะ รวมไปถึงน้องพยูนมาเรียมนะคะ ที่ตายเพราะกินถุงพลาสติกค่ะ ซึ่งยีนนะคะก็ได้ตอบกลับไปว่า แต่ว่าใครๆก็ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำกัน ไม่เห็นมีใคร สนใจเข้ามาช่วยเหลือเลยนี่ เบียร์เลยบอกว่ามีสิ บริษัทแบรนด์ซันโทรี่ไง ที่ร่วมมือกับภาครัฐ เปิดโครงการอบรมรักน้ำและสิ่งแวดล้อม ที่มีชื่อว่ากอดป่ากอดทะเล บริษัทแบรนด์นะ ยังจัดกิจกรรมเก็บขยะตามชายหาด รวมถึงเปิดอบรมปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆที่จังหวัดนครนายกอีกด้วย เปิดท้ายด้วยการตัดไปที่ช่อง 13 นะคะ แล้วทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ ว่าน้ำมีความสำคัญกับชีวิตขนาดไหน